ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งตรามาม่า
แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ เน้นการเรียนการสอนเพื่อการใช้งานคอมพิวเตอร์ในสำนักงานหรือหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบเครื่อง ระบบเครือข่าย และการเขียนโปรแกรมครับ นอกจากนี้ยังมีการต่อยอดความรู้ด้านการเขียนโปรแกรม พัฒนาไปสู่การสร้างหุ่นยนต์ อย่างที่เห็นแม่ต้องเรียกว่าเจ๋ง จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้แก่วิทยาลัย แถมยังเป็นการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ภายใต้การดูแลของอาจารย์ ตามสโลแกนที่ว่า เน้นผลิตนักศึกษาให้มีทักษะสู่วิชาชีพตามที่น้องๆเลือกครับผม
สวัสดีค่ะเจอแล้วนะครับน้องๆที่น่ารักเป็นสัปดาห์ที่
สวัสดีค่ะ
3 แล้ว ดังๆเลยน้องๆจากที่ไหนเอ่ย ผมมาได้ตัวเองด้วย
Love Tutor ของเราในวันนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณหมอฟ้าหรือว่าแพทย์หญิงวรรณวิพุธ สรรพสิทธิ์วงศ์ค่ะ ถ้าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยจะกลายเป็นฝ่ายรุกในเกมรัก น้องๆจะรับได้หรือเปล่า
ถูกตาต้องใจขนาดนี้เนี่ยนะ ฉันไม่อยากจะได้ใจเข้ามาครอบครองจริงเลยอะจะต้องทำยังไงนะ หรือจะต้องบุกซะแล้ว อุ๊ย
เป็นไรหรือเปล่าขอโทษครับ
ตอนนี้เป็นค่ะ แขนเป็นฟอ ขอเป็นแฟนค่ะ
โดนสาวบุกในเกมรักแบบนี้ หนุ่มเท่อย่างเราก็ต้องยอมเทใจให้เธอไปเลย
พี่ชนคะ
อ้าว
หนูมีอะไรอยากจะถามพี่ชนหน่อยอะค่ะ
ได้เลยครับน้องส้มถามมาเลย
ผมของหนูเนี่ยยาวหรือเปล่าคะ
พี่ว่าก็ยาวน่ารักดีนะ
ยาวพอที่จะมัดใจพี่ชนได้หรือเปล่าคะ
เฮ้ยน้องก็เป็นน้องสาวที่ดีของพี่เสมอนะการที่ให้ผู้หญิงมาจีบอ่ะ พี่รับไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ที่เขาเรียกว่าอกหักดังป๊ะ
สมมุติว่าทุกวันนี้ ผู้ชายมีน้อยอยู่แล้วถูกไหม มาจีบเราก็น้อย จีบก็ไม่โดน แต่เราไปเจอคนที่โดน เราสามารถจีบเขาได้ไหม
ได้
ได้โอเค
แล้วถ้าจะบอกเนี่ยมีวิธีบอกยังไงให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราชอบเธอนะ
ทักไปหาเขาบ่อย
ๆทักหาเขา ยังไงบ้างอย่างเช่นยังไงบ้าง
ทักไปถามนะคะทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่ กินข้าวหรือยังวันละครั้งวันละ3 ครั้งอาทิตย์ละครั้ง
ทุกวัน
ทุกวันครับ มันมีชื่อในวงการไหมคะ
มีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เอาชื่อจริงหรือชื่อเล่นคะ
ผมมีชื่อจริงและชื่อเล่นในวงการด้วย
ชื่อ
เอามาแพ็คคู่เลยค่ะ
ชื่อรัตนาวดีแสงเป็นประกายเปลี่ยนดุจดังพิกลัดเจิดจ้าสิริวิจิตรการมณีกุลเลิศตนธาราธรณีประเสริฐทองสมบัติคงทนณสยามสแควร์ค่ะ
สุดยอดมากเลยแล้วชื่อเล่นล่ะคะ
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อเวนดี้โมราอินสตาดามอนค่ะ
ชื่อน่ารักมาก
มีสั้นกว่านี้ค่ะ
มีสั้นกว่านี้เลยคะช่างเถอะค่ะ อ๋อเอาสั้นขอสั้นๆขอสั้นๆ
ชื่อ
สาวสวยอย่างม่อนนี่ ต้องรอเขามาจีบเราหรือเราสามารถไปจีบเขาได้
ถ้าเราถูกใจใครสักคนเนี้ย
ครับผม
การเข้าหาหนูว่าไม่น่าจะผิดนะ
อ๋อแล้วมันมีชั้นเชิงของมันมันมี step ไหม
อาจจะ add เฟซเขาไปก่อน
add เฟซอันนี้นี่เป็น step add โซเชียลก่อน
ใช่
แล้วเราก็ทำอะไรไง
เรา
กดไลค์เยอะ
กดไลค์รั่วเลย
กด ทุกรูปกดให้หมดเลย
ยัน 2012 เลย
โอ้โหกดทั้งคืน
คือมันต้องเห็นว่ามีใครสักคนมากดฉันเยอะมากจนมันต้องเข้ามาดูเราว่าเราคือใคร
ใช่เขาก็จะ ทักมาว่าโอ้โหไลค์มาซะเยอะเลยขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยก็แปลว่าเราสวยๆเราอยู่นิ่งแล้วก็ไลค์แปลว่าชอบก็นั่นหมายความว่าเราชอบเขา
ชอบเขามากด้วย
ชอบนะคะ
โอ้
แล้วเราจะสานเกมต่อไงเนี่ยมันก็แบบขอบคุณนะครับที่ไลค์มาม่อนก็จะยังไงต่อ
ถ้าสมมติว่าเราเจอเขาในที่โรงเรียนอยู่แล้วเนี่ยเราไปไลค์เขาเราเขาทักมาเราก็ถามเขาชื่ออะไรทั้งที่ในใจเรารู้อยู่แล้วเพราะเหมือนกับว่าเราเพิ่งเคยเห็นเขาเราเพิ่งให้ความสนใจกับเขาตอนนั้น
ถ้าผู้หญิงเป็นฝ่ายรุกในเกมรักน้องๆวัยรุ่นที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราจะว่ายังไงดีครับ
รับได้นะครับปกติก็คือผู้หญิงสมัยนี้ก็ต้องเป็นฝ่ายรุกผู้ชายเพิ่มขึ้นเพราะผู้ชายเหลือน้อยแล้วครับ
ถ้าเรารักใครชอบใครเราก็สามารถบอกความรู้สึกของเราให้อีกฝ่ายรับรู้ได้ค่ะ
ก็ดูไม่แปลกนะคะตอนนี้ต่างคนต่างมองกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาไม่เข้ามาจีบเราเราก็ต้องแบบไปจีบเขาเองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ในสังคมสมัยนี้ก็คงไม่น่าเกลียดแล้วครับเพราะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว
รับได้ครับ คือแบบผู้ชายก็รออยู่ อาจจะมีผู้ชายที่คิดว่า บางทีเราไม่ค่อยพูด เราพูดไม่เก่ง แล้วทำไมผู้หญิงไม่เข้ามาบ้างอะไรเงี้ย
ผมสำหรับผมโอเคครับผมโอเค รับได้ครับรับได้รับได้แน่นอน
รับได้เพราะหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ถ้าจะลองให้ผู้ชายมาจีบก็คงไม่ได้กินนะคะ
ไม่รู้นะคนมากดไลค์เยอะอ๋อเขาอะไรกับเราหรือเปล่า
ถ้าผู้หญิงเป็นฝ่ายรุกในเกมรัก น้องๆจะรับได้หรือไม่ รับได้ 90.80% รับไม่ได้ 9.20% แหมฟังแบบนี้แล้ว Love Tutor คิดว่ายังไงครับ
ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยความคิดเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกัน บางทีน้องๆอาจจะแค่รู้สึกว่าทำดีให้เขาบ้างส่งสายตาให้เขาบ้างแล้วคาดหวังว่าเขาจะรู้เนี่ยส่วนใหญ่บางทีผู้ชายเขาจะค่อนข้างซื่อ
มันโง่คุณหมอผู้ชายมันโง่
นั่นแหละใช่ใช่
แกล้งโง่หรือเปล่า
ไม่ได้แกล้งกูโง่
กว่าที่คิด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผู้หญิงจะเข้าหาก่อนถามว่าผิดไหมตอบเลยจริงๆไม่ผิด แต่อยู่ที่วิธีที่น้องๆเลือกจะเข้าหามากกว่า ต้องเข้าหาแบบมีชั้นเชิง อย่างที่บอกเขาเรียกว่าต้องรู้จักให้สัญญาณบ้างว่าฉันสนใจในตัวเธอนะ ถ้าผู้ชายเขาชอบน้องเขาจะเดินก้าวข้าม กลับมาหาน้องเอง แต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายเราส่งสัญญาณไปแล้วแล้วเกิดผู้ชายเขาบอกว่าเขาไม่สนใจ แต่น้องยังตามตื้อเช่นอาจจะคลิกไลค์ไปแล้ว 400 รูปเพราะคาดหวังว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมาคลิกไลค์กลับ หรือบางคนเทคนิคไฮโซกว่านั้นเซตโปรไฟล์ตัวเองเป็น private เขาจะได้อยากจะรู้ว่ายายคนนี้คือใคร ต้อง request friend ก่อนถึงจะเข้าไปดูได้
ล้ำลึกล้ำลึก
ถ้าสมมติว่าน้องๆทำอย่างนั้นปุ๊บแต่ผู้ชายดูแล้วรูปโปรไฟล์ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
ครับ
ก็ ไม่ได้มีการข้ามสะพานที่น้องๆเนี่ยส่งสัญญาณไปให้ น้องก็อย่าพยายามไปตามตื้อ
อย่าไปเยอะเกินไปเหรอ
อย่าไปเยอะเกินไป เพราะมันจะดูหนึ่งเหมือนที่เพื่อนบอกคือดูเป็นของตายขึ้นมาทันทีพอผู้ชายเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างประหลาดค่ะน้องๆคือไม่ใช่แค่ผู้ชายผู้หญิงด้วยเขาไม่ชอบอะไรที่ได้มาง่ายๆอะไรที่มันดูไม่ค่อยถามพี่ภูมิอะไรที่มันดูไม่ค่อยน่าลึกลับค้นหาเนี่ยมันดูเป็นของไม่มีราคาขึ้นมาทันที
จริง
อะไรที่มันได้ยากดูเป็น limited item
ยิ่งชอบยิ่งมีค่า
จะยิ่งชอบยิ่งมีค่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆก็คือถ้าเราชอบใครส่งสัญญาณให้เขารู้ได้ เช่นอย่างที่เพื่อนๆบอกว่าให้ส่งสัญญาณบอกให้เขารู้ว่าเราเป็นห่วงเธอนะเราสนใจเธอนะอันนี้เพียงพอแล้วถ้าเขาชอบเขาก็จะกลับมาคุยกับเราต่อเองแต่ถ้าเขาไม่ชอบอย่าไปยึดนโยบายว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกเพราะว่าจะทำให้ วาลูหรือว่าคุณค่าในตัวเราเนี่ยดูต่ำลงใช่ค่ะ
แทบจะฟันธงได้เลยนะคะว่าน่าจะเป็น ช่องคลอดอักเสบจากเชื้อราเนื่องจากน้องเนี่ยมีอาการคันร่วมด้วยคือถ้าเป็นเชื้อ แบคทีเรียหรือเป็นเชื้ออื่นที่ไม่ใช่ราเนี่ยอาการคันจะไม่เด่นค่ะแต่ถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยคันจะมาเป็นเบอร์หนึ่งเลย
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว